Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบลงเล่นเจ้าตัวเกม Call of Duty Black Ops 6 Beta กันนะกับเจ้าตัวเครื่อง ROG ALLY นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์พกพาในส่วนของเครื่องเล่นเกมพกพานั่นเองนะครับ ถูกย่อไซส์มานะใช้ระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะท่านผู้ชมเราจะมาทดสอบกันที่ว่าเครื่องนี้นะครับเล่นเป็นยังไงบ้างตั้งค่าไงให้ลื่นนะฮะใช้ในการตัดสินใจในการซื้อเกมแล้วก็ทดสอบเกมตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนตั้งค่ากันด้วยนะครับมาอธิบายก่อนเครื่องตัวนี้นะครับใช้ระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะแบตเตอรี่เนี่ยจะเหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะครับท่านผู้ชม 40 วัตต์อาวนะเล่นได้นาน 1-3 ชั่วโมงแนะนำให้เสียบสายชาร์จไปเล่นไปไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมเพราะมันใช้ระบบ bypass charger นะท่านผู้ชมไฟจะจ่ายเข้าบอร์ดโดยตรงไม่ผ่านแบตเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะทำให้เสื่อมช้านะท่านผู้ชมนะแล้วก็ขนาดหน้าจอ 7 นิ้ว LCD IPS 120 Hz refresh rate นะท่านผู้ชมนะมากับน้ำหนักประมาณ 550 กรัมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ CPU Z1 Extreme 8 Core 16 Thread RAM 16 GB LPDDR5 ROM เป็น SSD 512 GB นะ สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง4 TB เลยนะครับ เล่นเกมนอกบ้านได้ดีมากนะครับ ด้วยการ์ดจอ RDNA 3.0 ที่เป็น Radeon 780M นะ มี FSR นะครับเพิ่มขยายสเกลนะท่านผู้ชมนะเพิ่ม frame rate นะท่านผู้ชมนะ frame gen อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับเล่นได้ดีมากเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่แรงนะท่านผู้ชมนะความแรงโดยรวมของตัวเครื่องตามสเปคเว็บไซต์ที่กำหนดมาอยู่ที่ประมาณ 8.6 teraflop นะท่านผู้ชมนะแรงประมาณ PS4 Pro ไป PS5 นะ ประมาณนั้นแหละนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ราคาตัวเครื่องก็ 10,000 ถึง 13,000 บาทนะ ตัวเกมนี่ก็ประมาณ 1,900นะผมจำไม่ผิดเนาะไปคนดูไปเล่นกันเลยนะครับ อันนี้มัน beta อยู่นะตัวเกมเปิดจริงประมาณเดือน 11อ่ะคนดูนะฮะมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับหวานเจี๊ยบนี่มาดูในส่วนของการตั้งค่าก่อนนะครับ กดไปตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ดูนะ นี่พี่จะเปิดให้ดูในส่วนของกราฟิก นี่ดูแล้วก็display นี่ปรับเป็น 1080 นะท่านผู้ชมประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของ minimum นะ minimum ก็คือแบบ low นะแบบ low minimum อ่ะซูมให้ดูใกล้ๆ minimum แบบ low นะฮะโอเค แล้วก็ Dynamic Resolution ตรงนี้ไม่ต้องไปเปิดไว้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เปิด FSR 3 นะ เป็น FSR 3.0 ตัวนี้มันจะช่วยแบบเพิ่ม frame rate ของตัวเครื่องให้เล่นเกมดีขึ้นนะแล้วก็ frame gen ตรงนี้กดเปิดไว้ด้วยนะฮะ VRAM ตรงนี้ประมาณ 85 นะท่านผู้ชมนะ VRAM scale แต่จริงๆ เราปรับได้นะ แนะนำให้ปรับสัก 70กำลังดีนะครับท่านผู้ชมนะ 70 เนี่ยดีมากเลยประมาณนี้กำลังดีนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็กราฟิกเป็น low นะครับประมาณนั้นแหละแค่นั้นเองนะครับ แจ๋วเลยคนดูมานะเราลองไปเล่นกันดูนะครับว่าเป็นยังไง แต่ผมจะเริ่มเล่นจากการใช้จอยนะท่านผู้ชมนะจอยเนี่ยเล่นให้ดูก่อนนะครับ แต่ผมยิงไม่ค่อยโดนนะท่านผู้ชมนะผมจะไปสลับไปใช้เป็นแบบเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดแทนทีหลังนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะ โอเค let's go เอาละคนดูมา นี่ let's go ฮะ เดี๋ยวลองนี่ให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไป go setting ก่อนแป๊บนึงอันนี้ controller ปรับได้ไหมวะ
Team deathmatch.
กด Y
Eliminate the enemy.
ไม่คนดูผมปรับยังไงวะตอนนั้นลืม
Lead is ours. Do not let up.
แป๊บนึงนะ เอาล่ะผมจำวิธีสลับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นเมาส์คีย์บอร์ดเหมือนเดิมนะครับคนดูไป
Sabotage enemy zones with the overload device.
ก็อันนี้ปรับ ภาพ low นะท่านผู้ชมนะเปิด FSR 3.0 ด้วยนะครับ 1080p นะครับท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบเดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อย โอเคไป โอ้โหโอ้ยโอ้ย ได้ประมาณ 60-70 เลยนะคนดู
Device is under hostile control.
แจ๋วแจ๋วแจ๋วแป๊บนึง ขอปรับตรงนี้ก่อน
Hostile UAV established above.
gamepad ต้องเป็น auto โอเค loadout ผมเปลี่ยนปืนก่อนนะคนดูนะ อันนี้3 4อัน นี้ละกัน
We picked up the device.
ไป โอ้ไม่โดนได้ไงวะคนดูผมยิงโง่จังวะ โอ้โห ยิงไม่ โดนได้ไงวะ
We have the overload device.
<laughs> อันนี้ด่านหิมะนะได้ประมาณ 90 fps เลยนะท่านผู้ชม
Enemy UAV detected.
โอ้ยไม่ยิงกันแม่นจังวะ มันผมเล่นกับพระเจ้าตอนนี้ ไป quick scope ไปไหนวะ อู้ เล่นกันโหดเกิน ใครรู้วิธี แบบ
Successful overload, Black Ops.
ปรับไปเป็นจอยเงี้ยบอกผมหน่อยนะคนดูนะผมก็ลืมนะผมไม่ได้ใช้จอยเล่นนะตอนนี้คนดู มาเล่นไม่ถนัด
I've located a new overload device.
สวย เห็นไหมโอ้เกือบขึ้น100 เฟรมอ่ะ
The overload device is in our control.
กราฟิก low นะครับ ผมว่ามันทำได้ดีอยู่นะ สวยล่วงล่วงล่วง จอมันเล็กผมมอง ไม่ค่อยถนัด
Hostiles have the overload device.
Lynn designated secure target. Enemy mover. Tagging way. Marking target location.
ไป นี่กระสุนผมจะหมดแล้วนะคนดูนะ
Device acquired.
นี่ได้ประมาณ 80 เลยนะคน
Transported to the enemy zone.
ดู เฮ้ยลื่นอยู่นะเนี่ย เอาเรื่อง นี่ต่อออกจอได้ดีเลยนะ
Protect our zone. They have the overload device.
สวย เฮ้ยหลังมาอีก
We picked up the device.
ทำได้ดีทำได้ดีคนดู30 นัดชิวๆแม่งวางตัวหลอกบางทีผมก็งง
We have the overload device.
Vermaak approving secure target. Establish UAV above.
UAV confirm
The overload device is in our control. Enemies are carrying the device.
เน้นยิงครับโอ้นี่ด่านหิมะซะด้วย
Our zone has been overloaded.
ไปเว้ยไปเว้ย โอ้
New overload device on the field.
ยการ์ดจอ AMD คุ้มอยู่นะนี่คนดูเครื่อง
Get there first.
AMD อ่ะที่แบบผลิตจาก AMD ผมว่าคุ้มมากเลยนะ มันแบบ DLSS เอ้ย ไม่ใช่ FSR ดีนะครับขยาย
Protect our zone. They have the overload device.
สเกลดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะ
Hostile dog active.
สวย
Hostile UAV established above.
เฮ้ย
Enemy RCXDs on the hunt.
โอ้โหย ตัวหลอกตัวหลอกกูแตกเลยทีนี้แป๊บ นึง
The overload device is under hostile control.
ผมปรับ loadout ใหม่ก่อนดิ ปืนไหนที่มันแจ๋วๆเฮ้ยปืนนี้น่าจะปืนไวคนดู
Enemy UAV detected. Device acquired.
ยิงไวยิงไว
Transport it to the enemy zone.
เน้นลูดเน้นลูด เออ เน้นลูดของ แท้
Authorizing UAV tasking.
Hostiles have the overload device. Get serious, Black Ops.
อุ้ย
MTC is scraping bottom.
เออ
Deploy secure in my AO.
สวย
Hostiles overloaded our zone. Hostile UAV established above.
UAV UAV อยู่ข้างบนฟ้าไหมวะ
New overload device available. Enemies are carrying the device.
สวย ครับ
Enemy dog established at long range.
เสียง ลำโพงดีมากนะคนดูนะ
We have the overload device.
สวยสวย มันแถบไม่ได้คนดู มันบูทสองรอบไม่ได้อันนี้
Overload device successfully delivered.
Lynn requesting UAV overflight.
สวยล่วง
Authorizing UAV tasking.
เอ อ
Lynn designated secure target.
นี่ โอ้ ถือว่าใช้ได้นะคนดูนะ FPS ประมาณ80-90 เลยนะสำหรับเกมนี้เนาะก็ลองไปจัดกันได้นะท่านผู้ชม เครื่องนี้เริ่มถูกแล้วนะ ประมาณ 10,000 ถึง 13,000 นะท่านผู้ชม กดโค้ดลดได้นะครับ เปิด FSR นี่ 3.0 ผมบอกเลยว่าลื่นจัดๆนะท่านผู้ชมนะ ปรับภาพ Low Full HD 1080p นะครับสำหรับใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อน ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู